ครับวันนี้วันที่ 21 นะครับ วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 วันนี้อาจารย์ก็จะพามาดูแปลงนานะครับ ในทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนรอบที่นะครับ รอบที่เลยเราเป็นถนนแต่หญ้ารกหน่อย เดี๋ยวจะต้องมีการตัดหญ้า อันนี้มาดูแปลงนาในด้านทิศตะวันออกกันนะครับ มาดูไปด้วยกัน ก็เริ่มขึ้นนะครับ สูงประมาณคืบหนึ่งแล้วนะครับ สูงประมาณคืบแล้ว อันนี้น่าจะทำการใช้เครื่องหยอดนะครับ จะเห็นว่าเป็นแนวแถว ใช้เป็นเครื่องหยอดนะครับ ใช้เครื่องหยอด หยอดเป็นแถวเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ประมาณ น่าจะหยอดก่อนวันที่ 12 สัก1สัปดาห์ น่าจะได้2สัปดาห์แล้วนะครับ ข้าว ช่วงนี้ตอนนั้นขาด อันนี้ฝนลงแล้วก็ความชื้นสูงอยู่นะครับ ดินก็ความชื้นดีนะครับ ความชื้นดี ข้าวกำลังงอกอย่างงามเลยเขียวชอุ่มไปหมด แต่ก็จะมีหญ้าแทรกส่วนน้อยนะครับ เป็นข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 นะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกข้าวครั้งแรกในชีวิตนะครับ ซึ่งปกติตอนนี้อายุ 50 กว่าแล้วกินข้าวมาตลอด แต่ก็ไม่เคยปลูกข้าวด้วยตัวเองนะครับ ในครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาทำปลูกข้าวนะครับ นี่มาดูทางแปลงทิศตะวันออก ตรงนี้ใช้เครื่องหยอดนะครับ จะเห็นเป็นแถว แต่จุดหนึ่งก็จะลง ก็จะเป็นกลุ่มๆเหมือนกันนะครับ กลุ่มละบางกลุ่มก็หลายต้นนะครับ อันนี้แต่หยอดตรงนี้เขาหยอดเขาลงไม่การหยอดใช้เครื่องอาจจะมีความไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ ก็ประหยัดกว่าการใช้การหว่านนะฮะอันนี้เราก็เดินถนนทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ตะวันนะครับ นี่แปลงข้าวด้านขวานี่ของอีกเจ้าหนึ่งครับ ของเราจะอยู่ตรงนี้ขึ้นน้ำค้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีบางจุดชื่ออันนี้ก็ส่วนที่แปลงที่อันนี้ไถใหม่ ไถแล้วหว่านใหม่นะครับ หว่านใหม่เพราะว่าตอนแรกข้าวหมดแล้วก็เลยมาทำที่หลัง ก็จะเห็นว่าเป็นแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่ขึ้นแล้วเป็นสีเขียวๆนี่ แต่แปลงนี้ก็ยัง อันนี้เพิ่งหว่านนะครับเพิ่งหว่านเมื่อวานนะวันที่ 20 สิงหา ส่วนต้นไม้ที่เราเห็นนั้นก็เรียกว่าต้นรกฟ้านะครับ หรือต้นเชือก อันนี้ก็ติดอยู่กับที่เลยนะครับ ก็เก็บไว้เป็นไม้ที่ไว้ดูมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นถนน เราถนนตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่าๆนะครับ3 เมตรกว่าๆอ๋อนี่มีการไขน้ำเหรอฮะ ไขน้ำออก หรือไขน้ำเข้า <laughs> อันนี้ ไขน้ำ อันนี้เป็นแปลงใหม่นะครับก็ต้องระวังเรื่องนกเรื่องอะไรอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดินมาดู ถนนทางด้านทิศตะวันออก นี่เป็นรอยรถเลย ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อย ถ้า มีกำลังก็คงจะใช้ เอาต้องถมดิน ถึงทำถนนอีกนะครับ ข้าวด้านนู้นก็เขียวๆแล้ว นะ แต่ตรงนี้น้ำเยอะหน่อย อาจจะต้องวิทน้ำออกหรือเปล่า ครับก็เป็นแปลงนาด้านทิศตะวันออกนะครับ ถ้ามองกลับไปไกลๆก็จะเห็น นารถแล้วก็เถียงนาแล้วก็ โรงแหนแดงนะครับโรงแหนแดง เมื่อกี้เราไปอยู่ทางทิศ ตะวันตกกับทิศเหนือนะครับ ทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันตก ออกอันนี้ออกนะครับ ตกอยู่นู่น อันนี้ก็เดินมาดู ปรากฏว่าเอาหญ้าขึ้นเป็นพวกหญ้ากลุ่มแห้วหมูหญ้าหวาย โอ้รถวิ่งนะครับเป็นร่องเลย รถไถรถไถ ครับอันนี้ก็เป็นนา <coughs> อันนี้ก็เป็นนาหยอดเหมือนกันนะครับ หยอดที่หลัง ก็ขึ้นแล้ว แปลงยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับข้าวขึ้นแล้วเป็นเขียวทิวเลย ส่วนอันนี้เป็นคลองหลอดนะครับเป็นคลองไส้ไก่ ซึ่งอยู่ทางริมขอบถนนทางทิศ เหนือนะครับ เราก็ทำคลองไส้ไก่ไปด้วย แนวตามแนวข้อไก่ก็จะปลูกกล้วยแล้วก็มะพร้าวนะครับ ปลูกมะพร้าวอันนี้ยาวไปเลยนะครับ กว้างประมาณ2 เมตรกว่าลึก2 เมตร นะครับ ยาวเลยนะครับนู่น โอเคครับเดี๋ยวนี้เราก็มาดูรอบนาของ โกมารภัจจ์นะโกมารภัจจ์สมาร์ทการ์เด้นนะครับ มาดูกัน สำหรับวันนี้ก็ขอจบวันนี้เดี๋ยวต้องระวังเรื่องนกเรื่องอะไรก็อยู่นะครับ สวัสดีครับ